Hotnews วันนี้ติดตามต่อกรณีขบวนการเครือข่ายยาเสพติดสวมบัตรประชาชนเพื่อฟอกตัวนะครับ หลังจากที่ทีมข่าวลงพื้นที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อติดตามประเด็นที่เครือข่ายยาเสพติดของอดีตรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชัยปราการนะครับซึ่งล่าสุดเจ้าหน้าที่สำนักคดีความมั่นคงกรมสอบสวนคดีพิเศษเดินทางไปที่เรือนจำสอบถามข้อมูลจากนางโสภินอินแก้วเพื่อนสาวของอดีตรองผู้กำกับชัยปราการที่สวมบัตรประชาชนในชื่อนางสาวเหมยศรีนทีธันดร จากข้อมูลเบื้องต้นนางสาวเหมยบอกว่านายหน้าคือนายสยามศรีนทีธันดร มาเสนอให้สวมบัตรนะครับโดยได้เงิน 100,000 บาท เมื่อสอบถามนายสยามซึ่งเป็นบุคคลที่เซ็นชื่อรับรองในเอกสารการขอทำบัตรประชาชน นายสยามให้การว่านางสาวเหมยตัวจริงคือหลานของตัวเองนะครับแต่อยู่ที่สหรัฐอเมริกาไม่ได้เดินทางกลับมาไทยนานกว่า 10 ปีจึงไม่มีความเคลื่อนไหวทางทะเบียน ต่อมามีนายหน้ามาติดต่อหาคนที่ไม่มีความเคลื่อนไหวทางทะเบียน ช่วงนั้นตัวเองก็มีปัญหาทางการเงินจึงนำชื่อหลานให้นายหน้าโดยมาพบกับนางสาวโสภินพร้อมนายหน้าในวันทำบัตรครับ กรณีของนางสาวโสภินที่สวมตัวในชื่อนางสาวเหมยนะครับยังพบความเชื่อมโยงกับเครือข่ายยาเสพติดรายสำคัญก็คือผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดรายหนึ่งที่มีบัตรประชาชนในชื่อและหมายเลขประจำตัวถึง3ชื่อครับ และนี่เป็นบุคคลที่ถูกพูดถึงนะครับ นี่ครับ3คนนะครับที่ทางตำรวจสืบสวนภูธรภาค 5 ติดตาม ตรวจสอบจะเห็นว่ารูปภาพทั้ง3รูปนะครับ ในการทำบัตรประชาชนเป็นบุคคลคนเดียวกัน แต่มีชื่อนะครับแล้วก็เลขประจำตัวที่แตกต่างกันนะครับโดยผู้ต้องหาในคดีนี้คือนายกิตติพันธ์เอกสุริยโชคถูกออกหมายจับเมื่อปี 2554 นะครับและหลบหนีคดีจากนั้นชุดสืบสวนที่จดจำใบหน้าของนายกิตติพันธ์และติดตามพฤติกรรมสามารถจับกุมได้ แต่ระหว่างควบคุมตัวนายกิติพันธ์ยื่นบัตรประชาชนระบุว่าเขาคือนายเบเบลาซีครับและเมื่อตรวจสอบลึกลงไปก็พบว่านายกิติพันธ์ยังมีบัตรประชาชนอีกหนึ่งใบนะครับคือนายคาหญิงแซ่เฉือน ตำรวจจึงสันนิษฐานได้ว่าเป็นชื่อที่สวมตัวเพื่อหลบหนีคดีรวมไปถึงการทำธุรกรรมทางการเงินเพื่อกระจายทรัพย์สินนะครับ
ได้บัตรประชาชนแล้วเนี่ยเขาสามารถทำได้ทุกอย่างนะเขาสามารถซื้อทรัพย์สินได้เขาสามารถเปิดบัญชีธนาคารได้ซื้อรถยนต์ได้ใช้โทรศัพท์ได้ทุกอย่าง นะครับเขาก็จะเปลี่ยนเป็นบุคคลอื่นนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเขามีสัก 3-4 คน คนเดียวถือบัตร 3-4 ใบเขาก็จะ สามารถที่จะคล่องตัวในการหลบหนีในการไปอยู่ในสถานที่ต่างๆ
นอกจากนี้ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือการตรวจสอบบัญชีทางการเงินพบญาติของนายกิติพงศ์มีการโอนย้ายไปยังเครือข่ายยาเสพติดอีกหนึ่งคนจนเป็นที่มาของการยึดทรัพย์กว่า168ล้านบาทเมื่อปลายปี 2558 ในขณะเดียวกันพบว่าผู้ต้องหายาเสพติดรายนี้ก็มีการสวมบัตรประชาชนเพื่อฟอกตัวเช่นเดียวกัน ติดตามจากรายงานคุณนริศรา คีนิมานครับ
บ้านหลังนี้ในอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายเป็นบ้านที่ทีมข่าว Hotnews เดินทางไปตรวจสอบข้อเท็จจริง สาเหตุที่ทีมข่าวเดินทางมาที่นี่เพราะเป็นบ้านที่มีรายชื่อของผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายสำคัญที่เพิ่งถูกจับและสวมบัตรประชาชน และที่สำคัญบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ทั้งผู้สวมบัตรและผู้ถูกสวมบัตรเคยย้ายเข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้านนายสิริพจน์ชินว่างผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดคือบุคคลที่สวมบัตรเป็นนายสุนันท์ใจแก้ว เมื่อตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกของชื่อทั้งสองราย พบความเคลื่อนไหวทางทะเบียนของนายสุพจน์ก่อนถูกออกหมายจับได้ทำบัตรประชาชนและย้ายบ้านอย่างละ2 ครั้งจนถึงปี 2540 จากนั้นก็ไม่มีความเคลื่อนไหวทางทะเบียนราษฎร์นานถึง 11 ปี จนในปี 2551 นายสุพจน์กลับมามีความเคลื่อนไหวอีกครั้งโดยย้ายเข้าบ้านหลังหนึ่งในจังหวัดตากและย้ายต่อเนื่องจนเข้าบ้านหลังที่ทีมข่าวเดินทางไปในอำเภอเวียงป่าเป้า และปี 2554 ก็ถูกออกหมายจับ ขณะที่ชื่อของนายสุนันท์ผู้ที่ถูกสวมบัตรพบว่าปี 2543 มีความเคลื่อนไหวทางทะเบียนครั้งแรกโดยพบการเพิ่มชื่อที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี ไม่ถึง2 เดือนได้ย้ายเข้าบ้านอีกแห่งในอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม และมีการทำบัตรประชาชนครั้งแรก ก่อนมีการย้ายชื่อไปยังบ้านอื่นๆก่อนปี 2545 ย้ายเข้ามาบ้านเดียวกับนายสุพจน์ผู้สวมบัตรประชาชน ทำให้บ้านที่ทีมข่าวเดินทางมาในอำเภอเวียงป่าเป้าเป็นจุดเชื่อมโยงว่าเหตุใดทั้งสองรายชื่อจึงเข้ามาอยู่บ้านเดียวกันได้ แม้จะไม่พบเจ้าบ้านแต่จากการสอบถามบุตรชายก็ยังได้ข้อมูลที่ไม่ชัดเจน เบื้องต้นยืนยันกับทีมข่าวว่านายสิริพจน์กับนายสุนันท์เป็นคนละคนกัน
จ๊ะ
โดยคนแรกอยากทำใบขับขี่จึงให้ย้ายเข้าบ้าน
สิริพจน์สุนันท์เคยมีสองชื่อมีไหม
ส่วนอีกคนรู้จักตอนที่เจ้าของบ้านไปทำงานที่ประเทศเกาหลี
เราเคยรู้ไหมว่าพ่อเราไปรับใครเข้ามาในทะเบียนบ้านมีไหม
คือตอนนั้นนี่พ่อจะย้ายเข้าย้ายออกคือตอนนั้นแกไป เกาหลีครับ
อ่า
ไปทำงานต่างประเทศอ่ะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ตอนนั้นที่ผมไม่รู้ตอนนั้นผมอายุยังน้อยครับ
จากนั้นไม่นานเจ้าหน้าที่สำนักคดีความมั่นคงกรมสอบสวนคดีพิเศษได้ลงพื้นที่เช่นกันโดยการสอบปากคำเบื้องต้นพบข้อมูลว่าข้อมูลที่ได้ยังมีข้อสงสัยในหลายประเด็น
จริงๆแล้วตัวของผู้ต้องหาเองเนี่ยก็การให้การอาจจะไม่ถึงขนาดที่ให้การ ที่เป็นประโยชน์แบบเต็มที่มากนักนะฮะต้องเข้าใจก่อนว่าเขาต้องมีการต่อสู้คดีนะครับเราก็ถือว่าเป็นการรับฟังข้อมูล หลายๆด้านนะครับเป็นการให้ความเป็นธรรมด้วย
ล่าสุดกรมสอบสวนคดีพิเศษตรวจสอบพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีบ้านหลังแรกที่นายสุนันท์เพิ่มชื่อเข้ามาพบว่า ชื่อของนายสุนันท์เสียชีวิตตั้งแต่อายุ 6 ขวบแต่ไม่ได้แจ้งตายไว้ทำให้มั่นใจว่านายสิริพจน์มีการสวมบัตรประชาชนเป็นนายสุนันท์ โดยหลังจากนี้เตรียมเรียกเจ้าบ้านหลังนี้มาให้ปากคำโดยเฉพาะการย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเดียวกันของผู้ที่สวมบัตรและถูกสวมบัตร พัสวีเส้งนนท์ถ่ายภาพนริศราคินิมานรายงาน
สำหรับนายสิริพจน์นี่เป็นผู้ต้องหายาเสพติดที่เครือข่ายนายกิติพันธ์นักค้ายาเสพติดที่สวมบัตรประชาชนถึง3ชื่อครับมีการทำธุรกรรมทางการเงินที่เชื่อมโยงกัน จากข้อมูลที่เชื่อมโยงถึงการทำให้เรื่องนี้ Hotnews จะต้องติดตามต่อนะครับเพื่อหาขบวนการสวมบัตรที่ทำให้กับกลุ่มนักค้ายาเสพติดเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่กระทบกับความมั่นคงของประเทศด้วยครับ